สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมา ชมวิธีชุบ แมวให้มีชีวิตมาอีกนะจ๊ะ แมวของส้ม อ้าว <laughs> แจ็คไป <laughs> เก็ตแจ็คพี่ แมวของส้มเจ้าแจ๊ค อันนี้เจ้ารูเพิร์ต เจ้าแจ๊คเพิ่งกระเอ่อกระโดดไปเมื่อกี้นี่จ้ะ ตอนนั้นเขาไม่สบายมากเลยจ้ะเพื่อนๆในช่วงนั้นเป็นโควิดนะจ๊ะ แล้วส้มก็ พาเขาไปหาหมอสัตว์ไม่ได้ มาหมอสัตว์ไม่ไม่รับนะจ๊ะ ช่วงนั้นเป็นโควิด ส้ม เขาก็เลย เขาก็เลยไม่สบาย ช่วงนั้นเขาไม่สบายมากๆเลยจ้ะ ขอโทษจ้ะเพื่อนๆ ส้มก็พูดผิดพูดถูก ในช่วงนั้นเขาไม่สบายมากๆเลยจ้ะ ไม่ยอมกินข้าว แล้วก็น้ำหนักลด ในช่วงนั้นน้ำหนักของเขาห้ากิโลกรัมจ้ะ แล้วน้ำหนักลด ลงมาถึงสองกิโลกรัมจ้ะ แรงก็ไม่ค่อยมีแล้วก็ผอมมากไม่ยอมกินข้าว ส้มก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็จนตรอกนะจ๊ะ ก็เลยเปิด YouTube เข้าไปชม มีมีอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่าให้ให้กินอาหารเสริมของมนุษย์เนี่ยจะเป็นเครื่องดื่มช็อกโกแลตนะจ๊ะ ให้แมว แมวก็คืนมาได้นะจ๊ะ ส้มก็เลยตัดสินใจไปซื้อมานะจ๊ะ มาซื้อมาเขาบอกว่าผสมกับนมนะจ๊ะ ก็ได้นมมา เนี่ยจ้ะนมขนาดนี้ อันนี้เป็นของมนุษย์นะจ๊ะ เป็นฮอตช็อกโกแลต เป็นเครื่องดื่มอาหารเสริมนะจ๊ะ แล้วทีนี้ เธอก็บอกว่าผสมกับนมแล้วก็เอามาให้แมวกิน ส้มก็ได้ไปซื้อมาจ้ะกล่องนี้เป็นทั้งหมดมีสี่ซองด้วยกันจ้ะในนี้ ในช่วงที่ส้มซื้อมาก็สามปอนด์กว่าๆเองจ้ะ ก็ หลายปีแล้วในช่วงโควิดนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เขาก็ขึ้นราคาเป็นห้าปอนด์จ้ะ เดี๋ยวนี้ ห้าปอนด์ก็ประมาณเงินคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็ได้สี่ซอง ซองก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวส้มจะ เอาใส่ลงไปใน ในถ้วยนี้นะจ๊ะ แล้วก็จะใส่นมลงไปด้วย แล้วก็จะผสมจ้า เนี่ยจ้ะ นี่แหละจ้ะ ก็ ก็แกะซองแบบนี้ก็ใส่โถลงไปเลยจ้ะ ที่แรกน้องแจ๊คเขาก็ไม่ยอมกินนะจ๊ะ อย่าบังสิลูกอย่าบังน้องน้องโรเบิร์ตอย่าบัง เขาไม่ยอมกินจ้ะส้มก็เลยต้องเอิ่มกดเขาแล้วก็นำไปกรอกปากเขาจ้ะ ก็ทำทำในเช้าเย็นนะจ๊ะเช้ากลางวันเย็น ให้ให้กินวันละสองช้อนโต๊ะนะจ๊ะเอิ่มครั้งละสองช้อนโต๊ะนะจ๊ะก็กรอกปากเข้าไป ในช่วงนั้นเขาผอมแห้งแรงน้อยนะจ๊ะเอิ่มส้มก็เลยกดเขาเอาขาข้างหนึ่งกดเขาไว้ แล้วก็เอามือสองข้างป้อนเขา เขาก็พยายามดิ้นนะจ๊ะ แต่ในช่วงนั้นเขาผอมแห้งแรงน้อยมาก ส้มก็เลยทำได้ ก็ทำทำอยู่อย่างนั้นหนึ่งอาทิตย์นะจ๊ะ ก็กรอกปากเขา ส้มก็จำได้ในช่วงที่ส้มเป็นเด็ก แม่ของส้มเอิ่มตอนที่ส้มเป็นเด็ก ส้มก็เป็นเด็กขี้โรคนะจ๊ะ ไม่ค่อยสบาย เป็นไข้บ่อยๆ เอ่อคุณแม่ก็อืมบอกว่าต้องกินข้าวนะ ถ้าไม่กินข้าวแล้วไม่หายนะ ก็แม่ก็บอกอย่างนั้น ส้มก็ต้องกินอาหารก็มีปลานะจ๊ะเพื่อนๆ ปลาก็ตอนนั้นอยู่ชนบทนะจ๊ะ ปลาก็หาง่ายก็เลยเป็นปลาก็เหม็นคาวมากๆเลยจ้ะ แต่ส้มก็ต้องกินนะจ๊ะ เพราะว่าคุณแม่บอกว่าถ้าไม่กินจะไม่หายนะจ๊ะ ส้มก็จำคำนั้นเอาไว้ ก็เลยคิดว่าถ้าแมวไม่กิน ไม่กินอาหารไม่กินอะไรเลยก็คงจะตายแน่นอนนะจ๊ะ ส้มก็เลยต้องทำแบบนั้นจับจับกรอกปากเข้าไปเลยจ้ะ แล้วส้มก็เทนมลงไปนะจ๊ะ อืม นมก็หอมดีจ้ะ โอ้ย สนใจแล้วสิ โอ้ย นี่สนใจแล้ว คิดถึงเหรอลูก คิดถึงวันนั้นจังเลย คิดถึงวันที่น้องแจ๊คไม่สบายเหรอลูก นาน เอ้าลูกน้องลูกเพิด <laughs> ชอบเหรอลูก โอ้ย น้องแจ๊ค น้องแจ๊คต้องรอนะลูก แม่ส้มยังผสมไม่เสร็จเลย อืม อืม กลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะ ส้มก็ไม่กล้ากินนะจ๊ะ <laughs> ไม่อยากกิน <laughs> อาหารแมว อาหารแมวกับอาหารมนุษย์ หนูชอบกินเหรอลูก โอ้ย โอ้ย น้องแจ๊คอยากกินเหรอลูก คิดถึง คิดถึงช่วงนั้นจังเลย เดี๋ยวแม่ไปเอาถ้วยมานะ ให้กินเยอะก็ไม่ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ต้องให้กินทีละนิดนะจ๊ะ ถ้ากินเยอะแล้วก็เขาจะไม่สบายได้นะจ๊ะ กิน กินเยอะมากไปก็ไม่ดีนะจ๊ะ ก็กินทีละสองช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวส้มไปเอาช้อนโต๊ะมาก่อนจ้า ช้อนโต๊ะก็ได้มาแล้วจ้ะเพื่อนๆ ส้มก็จะเอาใส่ ผสมเข้าไป นี่จ้ะ ก็ใส่ไป สองช้อนโต๊ะ นี่จ้ะ ต่อครั้งหนึ่ง ก็กินมากไม่ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ เอาลูกเอาแล้ว มา มาแบ่งกัน น้องแจ๊คกับน้องรูเพิร์ตแล้ว อืม อันนี้ของน้องแจ๊ค อัน เอ้ย น้องรูเพิร์ต อย่าไปกินนั่นสิลูก นี่นี่ของหนูนี่ เอ้ย เจ้ารูเพิร์ตนี่มันบ้าเปล่านี่ นี่นี่ของหนูนี่ลูก อ่ะ นี่น้องรูเพิร์ตนี่ อ่ะแจ๊คมาแล้ว แจ๊ค มาลูกมาแล้ว มาแล้ว น้ำน้ำเร็ว เว้ย เดี๋ยว มากินน้ำน้ำแล้ว น้องรูเพิร์ตเขาไม่รอแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ นี่เขาเก่งเรื่องในการเป็น ดาราหน้ากล้องนะจ๊ะ น้องแจ็คเขาก็ไม่ค่อยเอิ่มเก่งกล้องเท่าไหร่นะจ๊ะ เขาก็เลยอายๆ นี่แหละจ้ะให้กินขนาดนี้ในช่วงที่เขาไม่สบาย น้องแจ็คนะจ๊ะ ก็จับกรอกปากเลย แล้วหนึ่งอาทิตย์ต่อมาเขาก็กินของเขาเองจ้ะ ก็โอเคอยู่ แล้วทีนี้ความทรงจำของเขาก็ยังไม่ดีเท่าไหร่จ้ะ ก็คล้ายๆตายคืนนั่นแหละจ้ะ ส้มก็ต้องคอย เอิ่มจับเขามานั่งตรงนี้ นั่งตรงนั้น แล้วก็ เกาเขาตรงนี้ เขาก็ค่อยๆกลับคืนมาก็ หลายเดือนอยู่จ้ะ ก็ใช้เวลาเป็นหกเดือนนะจ๊ะ กว่า กว่าน้องแจ็คจะกลับมาเป็นปกติอีกนะจ๊ะ แต่ก็เอิ่ม มีความอดทนสูงที่ให้เขากลับมาเหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็พูดไปก็แบบว่า ส้มชุบชีวิตเขาใหม่นะจ๊ะ ชุบชีวิตน้องแจ็คขึ้นมาใหม่ ก็เดี๋ยวนี้เขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วจากความทรงจำทุกอย่างก็กลับมา ก็โอเคอยู่จ้ะ แค่นี้ อืม use this อร่อยไหมลูก อร่อยเยอะ สอง สองช้อนโต๊ะก็พอแล้วลูก พอแล้ว สองช้อนโต๊ะก็พอแล้ว อร่อยเลยลูก ว้าย น้องลูกเผือกชอบกิน เอ้ย มาแล้ว แจ็คแล้ว เกทิม น้องแจ็คก็มาแล้วล่ะจ๊ะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เขาก็กิน แบบเนี้ยจ้ะ เขาก็ไม่ได้กินนานแล้วจ้ะ น้องโรเบิร์ต น้องโรเบิร์ตกิน หนูกินของหนูไปแล้วนะจ๊ะ คิดถึงไหมลูก คิดถึงวันนั้นไหมที่หนูไม่สบาย อ้าว น้องโรเบิร์ตอย่าบังสิลูก อย่าบัง น้อง น้องโรเบิร์ตอย่าบังสิ Can you get Rupert out please? It is น้องโรเบิร์ตอย่าบัง น้องแจ็คสิลูกเนี่ยจ้ะ คิดถึงเหรอลูก ก็เดี๋ยวนี้เขาก็กลับกลับมาเป็นปกติแล้วละจ้ะ ก็ใช้เวลาหกเดือนนะจ๊ะเพื่อนๆ กว่าชีวิตเขาแล้วก็ความทรงจำของเขาจะกลับมานะจ๊ะ น่าสงสารมาก แล้วเดี๋ยวนี้น้ำหนักของเขาก็ขึ้น หกกิโลจ้ะเพื่อนๆ น้ำหนักของเขาขึ้นหกกิโล เอาอีกไหมลูก อ่ะ ไปละ เอาน้องลูเพิร์ตมานี่มา อ่ะแกลูเพิร์ต ลูเพิร์ต come here เร็ว อืม อืม ลูเพิร์ต อืม มา มาลูกเร็ว น้องแจ็คก็เหลืออยู่นิดนึงจ้ะ เดี๋ยวจะให้น้องรูเพิร์ตมากิน เอาน้องรูเพิร์ตมา มากินแล้ว มา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาลูกมา มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ กินเข้าไปลูก ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับฟังและรับชมนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบ พวกเราก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยจ้า แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า โชคดี โชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า